เปิดกว้างๆสิครับนี่อาจารย์สอนได้ยินไหมเปิดมือเอาเปิดกว้างๆย่ำนะ ไม่ดื้อสองมือด้วยให้กว้างๆมองดูด้วยมองดูด้วยครับต้องมองดูด้วยเคารพเออเคารพขอบคุณครับด้วย กราบอาจารย์ก่อน กราบ
เฮ้ย
นั่งลง เอาเร็วๆสิจะไปบิณฑบาตแล้วครับ ตั้งใจตั้งใจ ทำความดีทำความดีต้องตั้งใจนะครับ คุกเข่าขึ้นนี่ ก่อน คุกเข่าขึ้นไม่ใช่ผู้หญิงนะผู้ชาย รองเท้าก็ขาดขาดเอาขาดขาดได้ใส่เด็กวัดนะ กราบพุทโธ เออดีมากสามครั้งเลยครับเร็วๆด้วยธัมโม ทำให้มันครบเลยครับธัมโม อันนี้ก็ไม่ดี ถ้าจะดีต้องให้มันครบทีเดียวเลยเดี๋ยวค่อยเล่นเอาธัมโม สังโฆให้มันครบ สังโฆ สังโฆก่อน สาธุ ดีมากทำอะไรให้มันเสร็จ ลุกขึ้น ไม่ต้องทำตาเอียงข้างหนึ่งไม่ต้องโชว์ตอนนี้ไปเปิดประตูเลย ไปเปิดประตูเลยนี่ทางนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เปิด เปิดเลย เออไป
เฮ้ย บ๊ายบาย
บ๊ายบายสิบ๊ายบายแม่ครับ
สวัสดีครับ